โครงสร้างตลาดนายหน้าออนไลน์ปี สองพันยี่สิบห้า สวัสดีครับนายตุ๊ก Infinity แปดแปด นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของโครงสร้างตลาดนายหน้านะครับออนไลน์ปี สองพันยี่สิบห้า หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเราจำเป็นต้องเข้าใจหรือว่าเราจำเป็นต้องรู้หรือเปล่า อันนี้สำหรับนายหน้าทุกคนต้องรู้นะครับ ว่าตอนนี้ตลาด Affiliate หรือว่านายหน้าออนไลน์เนี่ยมันมีแพลตฟอร์มไหนบ้างที่ทำได้แล้วเอ่ออะไรทำกับอะไร วันนี้ผมก็เลยมาพูดตามความเข้าใจของตนเองนะครับ แล้วก็อันเนี้ยผมตอนแรกผมจะทำให้เฉพาะเพื่อนๆที่อยู่ในห้องเรียน แต่ว่าอันเนี้ยผมก็เอาลงให้ทุกคนได้ดูด้วยแล้วกัน ก็ลองเอาไปศึกษากันดูนะครับ อันดับแรกเลยตลาดนายหน้าเนี่ยอ่ะฝากใครยังไม่กดติดตามช่องนายตุ๊กฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอคนละหนึ่งคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจได้ไหมครับอ่ะหรือใครอยากให้ดาวเพื่อเป็นกำลังใจก็ได้นะ หรือของขวัญก็ได้นะครับ แล้วแต่เอาที่สบายใจเลยนะครับ มาดูอันแรกนะครับ อันดับแรกเลยสิ่งที่ผมจะให้เพื่อนๆดู ยังไงก็ยังเป็น TikTok อยู่นะครับ ยังไงก็ยังเป็น TikTok อยู่นะครับ ซึ่งสามารถที่จะทำคลิปวิดีโอนะครับ สามารถที่จะไลฟ์สดแล้วก็แชร์ลิงก์ไปยังแพลตฟอร์มอื่นๆได้นะครับ ไปยังแพลตฟอร์มอื่นๆได้ ซึ่งนะครับก็จะมีคู่แข่งที่กำลังจะตามมานะครับ ตรงนี้เพื่อนๆที่อยู่ในห้องเรียนไปเรียนรู้ตั้งแต่บทที่ หนึ่ง ถึงบทที่ หก นะครับ ผมวางเอาไว้ให้แล้วในห้องเรียนในคอร์สเรียน สี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ต่อมาคนที่มองข้ามพี่ส้มไปนะครับ พี่ส้มตอนนี้มีโซเชียลเป็นของตัวเองชื่อว่า Shopee Video ซึ่งสามารถที่จะลงคลิปวิดีโอติดตะกร้าได้เหมือนบ้านส้ม สามารถที่จะทำไลฟ์สดเป็นนายหน้าได้ สามารถแชร์ลิงก์ได้นะครับ นี่คือสิ่งที่เราได้ แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นคือ ตอนนี้นะครับพี่ส้มของเรา พี่ส้มของเราเนี่ยทำความร่วมมือกับพี่ฟ้า พี่ส้มของเราทำความร่วมมือกับพี่แดงนะครับ สามารถที่จะติดตะกร้านะครับได้ ติดตะกร้าได้ ติดตะกร้าของบ้านส้มได้ เราไม่สามารถเอาลิงก์หรืออะไรต่างๆเนี่ยไปติดตะกร้าในบ้าน บ้านอะไรครับ บ้านฟ้ากับบ้านแดงได้ คำว่าติดตะกร้าคือเราจะเอาลิงก์เนี่ยนะครับไปวางแล้วก็จะเกิดข้อมูลขึ้นมาแบบนี้อ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับอ่ะอันนี้ผมจะให้เพื่อนๆดูนะครับ การวางลิงก์อันนี้คือการการวางลิงก์ของบ้านฟ้า เราเอาตะกร้าบ้านส้มมาติดตะกร้าได้แบบนี้เลยนะครับ แบบนี้เลยนะ ตรงนี้ซึ่งตรงนี้จะเป็นคลิปรีวนะครับ กับอีกจุดหนึ่งก็คือของพี่อ่าอันนี้ของ Facebook ใช่ไหมครับ อีกที่หนึ่งก็คือจะเป็นของ YouTube ส่วนอันนี้จะเป็นของอ่า YouTube นะครับเห็นปะเราติดตะกร้าในคลิปได้หมดเลย ก็จะอยู่ตรงนี้ ซึ่งก็จะมีเกณฑ์นะครับ ก็ในห้องเรียนก็จะมีสอนเอาไว้ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้นะครับเราสามารถเราจะเจอว่าตอนนี้บ้านส้มนะครับก็คือตัว Shopee เองเนี่ยจับมือกับพี่ฟ้าจับมือกับพี่ติ๊กนะครับเออจับมือกับพี่ฟ้าจับมือกับพี่แดงนะครับก็คือ Facebook กับ YouTube เพราะฉะนั้นคุณเองก็ต้องทำอะไรครับสิ่งที่คุณต้องทำตอนนี้คืออะไรคุณต้องสร้างเครื่องมือขึ้นมาครับ สร้างเครื่องมือก็คือสร้างตัว Facebook ขึ้นมา Facebook นะครับเราใช้ได้ทั้งโปรไฟล์แล้วก็ได้ทั้ง Facebook Fanpage ซึ่งเราสามารถที่จะแชร์นะครับแชร์ลิงก์การแชร์ลิงก์ไปที่ Story เนี่ยนะครับก็จะเลือกแชร์ลิงก์ แชร์ลิงก์นะไม่ได้ติดลิงก์นะครับไม่ได้ติดตะกร้านะเพื่อนๆต้องเข้าใจก่อนแชร์ลิงก์ก็คือเอาลิงก์ไปวางตามโพสต์นะครับ อันนี้เขาเรียกการแชร์ลิงก์แต่การติดลิงก์หรือการติดตะกร้าเนี่ย ก็คือเอาลิงก์ไปวางแล้วติดตะกร้ามีตะกร้าโชว์ขึ้นมาแบบนี้นะครับโอเคไหมอ่ะทำความเข้าใจเนาะใครเข้าใจก็กดเข้าใจนะครับทีนี้ คุณสามารถที่จะเอาลิงก์ของ TikTok Shopee Lazada เนี่ยนะครับไปแชร์ใน บ้านฟ้าได้ ไปแชร์ในบ้านแดงได้บ้านเขียวได้ ไอ จี ได้ นะครับในลิงก์ทีได้และในสื่อโซเชียลอื่นๆได้ อันนี้คือการวางลิงก์ คือการวางลิงก์คุณสามารถวางลิงก์ได้หมดเลย นะครับไม่ว่าจะเป็น ตัว TikTok Shopee หรือว่า Lazada คุณสามารถวางลิงก์ได้หมดเลย นะครับซึ่งวิธีการเรียนรู้ต่างๆเนี่ยให้เพื่อนๆไปดูในบทเรียนนะครับอย่างของตัว Facebook เนี่ยก็จะอยู่บทที่แปดนะครับ YouTube บทที่เจ็ด ไลน์ โอ เอ บทที่เก้านะครับ ไอ จี บทที่ สิบนะครับ อ่ะโทษทีนะครับ ไอ จี เนี่ยจะอยู่บทที่ที่แปดซึ่งจะอยู่บทเดียวกับตัว Facebook เลยเพราะว่าตอนนี้ ไอ จี กับ Facebook เนี่ยเขาเป็น partner กันเนาะเขาเป็นเจ้าของเดียวกันแล้วก็มีอีกอันนึงก็คือตัว Lemon เนี่ยเดี๋ยวต้องรอดูว่าจะต้องทำอะไร นะครับทีนี้ต่อมานะครับ ต่อมาพอทีนี้เราต้องสร้างเครื่องมือเราสร้างต้องสร้าง Facebook Fanpage ขึ้นมาละสร้างแฟนเพจขึ้นมาเพื่ออะไรครับเพื่อเล่นเพื่อใช้โพสต์ story โพสต์ reel โพสต์คลิปรูปภาพนะครับ โพสต์วิดีโอโพสต์ข้อความ ซึ่งตรงนี้เราสามารถถ้าใครใช้ iOS นะครับสามารถติดตะกร้าได้หมดแล้วทุกอันเลย ตัวที่เป็น iOS นะครับ iOS แต่ว่า Android เนี่ยยังต้องรอก่อน นะครับแต่สามารถวางลิงก์ได้แต่ติดตะกร้าไม่ได้ เห็นไหมครับแต่ติดตะกร้าไม่ได้เพราะฉะนั้น ใครที่นะครับในอนาคตจะซื้อมือถือแนะนำควรมีสองระบบ หนึ่ง ควรมี Android หนึ่ง เครื่อง สอง ควรมี iOS หนึ่ง หนึ่ง ตัว เพราะว่าแต่ละแพลตฟอร์มเนี่ยบางแพลตฟอร์มรองรับ ตัว iOS ดีบางแพลตฟอร์มรองรับ Android ดีเพราะนั้นเราจะได้ใช้สลับกันเล่น โอเคไหมครับนี่คืออยากให้ทุกคนเข้าใจ คุณจะต้องสร้างตัว Facebook Fanpage ขึ้นมา คุณจะต้องสร้างช่อง YouTube ขึ้นมา ไม่รู้แหละว่าเกณฑ์การที่จะเปิดสร้างรายได้นะครับทีนี้ เกณฑ์การเปิดสร้างรายได้ของแต่ละแพลตฟอร์มเนี่ยมันไม่เท่ากันอยู่แล้ว อย่างการสร้างรายได้เนี่ยของของ Facebook เนี่ยนะครับ มันไม่ใช่แค่ว่าเราเอาตะกร้าของ เราไม่ใช่ว่าเราเอาตะกร้าของ TikTok Shopee Lazada เนี่ยมาแชร์ลิงก์หรือติดตะกร้าได้ แต่ตัวของ Facebook นะครับเพื่อนๆอ่าตัวของ Facebook เนี่ยคุณยังสามารถสร้างรายได้จากสิ่งเหล่านี้ครับหนึ่งเลย Story โพสต์ Story นะครับโพสต์คลิป reel โพสต์รูปภาพ โพสต์ข้อความ โพสต์วิดีโอนะครับ หรือว่าข้อความเนี่ย คุณมีโอกาสรับรายได้ได้ อันนี้คือฟังก์ชันใหม่ของตัว Facebook นั่นแปลว่าวันนี้คุณจะต้องรู้ก่อนว่า ถ้าวันนี้คุณอยากเข้ามาเล่น มันไม่ใช่แค่เล่นธรรมดาแล้ว แต่คุณจะต้องเข้าใจครับ ว่าคุณต้องเข้าใจเรื่องอะไร เล่นแล้วให้มันผ่านเกณฑ์ยังไง นี่คือในส่วนของ Facebook มันไม่ใช่แค่ว่าบางคนบอกฉันไม่อยากทำในหน้าออนไลน์แล้วทำไง นี่ครับ อีกหนึ่งแพลตฟอร์มที่คุณจะต้องรีบมองเลย ไปสร้างแฟนเพจเอาไว้นะครับ ไปสร้างตัวช่องที่เป็นโปรไฟล์เอาไว้ แล้วทำให้มันผ่านเกณฑ์ให้ได้ ไปเช็คคลิปให้ดีคลิปมีการผิดกฎชุมชนมีการละเมิดไหมนะครับ โอเคไหม นี่คือสิ่งที่คุณต้องทำสำคัญมากนะ สิ่งที่คุณต้องมีคือบ้านฟ้าครับ ผมบอกเลยบ้านฟ้า บ้านฟ้านะครับ ในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ และบ้านแดง อาจจะเป็นตัวแปรสำคัญของ สอง แพลตฟอร์มนี้ก็ได้ ซึ่งผมยังไม่พูดถึงแพลตฟอร์มของของตัว Lazada เพราะว่ายังไม่เป็นที่นิยม และก็ยังไม่มีอะไรให้เราได้เล่นเยอะเท่าไหร่นะครับ ต่อมาเนี่ยตัวพี่ YouTube นะครับ ตอนนี้คลิปสั้นทำติดนู่นนี่นั่นได้แล้ว ไลฟ์สดได้แล้ว แล้วก็ใครที่ใช้ ไอ โอ เอส เนี่ยนะครับ คุณสามารถไลฟ์สดในบ้านฟ้านะครับ ไลฟ์สดในบ้านฟ้าได้แล้วนะ ไลฟ์สดนะครับ ติดตะกร้าได้แล้วนะครับ อ่ะ ผมลืมบอกไป โอเคไหม ทีนี้น่าจะเข้าใจแล้ว นี่คือคุณจะต้องสร้างเลยตัว Facebook Fanpage ต่อมานะครับ อันที่สองคือ เครื่องมือที่คุณต้องเข้าใจเลยนี่เลยครับ YouTube YouTube ถ้าเกิดว่าคุณผ่านเกณฑ์นะครับ คุณมีโอกาสรับได้จากคลิปสั้นและคลิปยาว และติดตะกร้าบ้านส้มได้ และสามารถนะครับ คุณติดตะกร้านะครับ บ้านส้มได้ คุณสามารถวางลิงก์ของพี่ติ๊ก แล้วก็คุณสามารถวางลิงก์ของพี่พี่ลาได้นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คุณจะต้องรีบสร้าง เพราะฉะนั้นเครื่องมือที่คุณต้องมีคือหนึ่ง สองสร้างไว้ครับทำไมผมเรียงมาต่อมา สาม ครับ สิ่งที่คุณต้องมีคือตัว ไลน์ โอ เอ ไลน์ โอ เอ เนี่ยนะครับ เป็น Big Data รวบรวมฐานข้อมูลลูกค้าอย่างดีที่สุด แล้วสามารถที่จะคุณอยากจะกระจายคนของคุณเนี่ย คุณอยากกระจายลูกค้าของคุณเนี่ยนะครับ ไปที่ไหนล่ะ อ่า คุณอยากกระจายลูกค้าของคุณไปที่ YouTube ไปที่ Facebook ไปที่ TikTok ไปที่ Shopee ไปที่ Lazada นี่คือ Big Data ที่จะสามารถแชร์ออกไปแล้วทำให้คุณ คือคุณเก็บคนทุกคนนะทุกแพลตฟอร์มเนี่ยคุณเก็บเอามาไว้ที่นี่ให้หมดเลย ก็เรียก Big Data แพลตฟอร์มไหนโดนปิดช่างมันไม่เป็นไร เรายังมี Big Data ตัวนี้อยู่ นะครับ ทีนี้ตัวของ ไลน์ โอ เอ เนี่ย ตอนนี้ถ้าที่ผมลองทำดูคือเราสามารถวางลิงก์นะครับของทุกแพลตฟอร์มได้เลย นะครับ ยังไม่ทำความร่วมมือใคร เดี๋ยวต้องรอดูว่าเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไร อันนี้คือเรื่องของการเป็นนายหน้า แต่เรื่องของการกระจายข้อมูล ไลน์ โอ เอ นี่คุณต้องมี เพราะฉะนั้นนะครับ ต่อมาสิ่งที่คุณต้องมีเลยนะครับ คือ ไลน์ โอ เอ คุณต้องมีเลย ต้องมีเลยนะครับ ถ้าไม่มีเนี่ยถือว่าพลาดมาก ใครที่ทำนายหน้าแล้วไม่มี ไลน์ โอ เอ พลาดมากเลย ก็ไปดูบทที่เก้าเอา นะสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ในห้องเรียนนะครับ ส่วนเพื่อนๆที่ไม่ได้อยู่ก็ลองไปหาข้อมูลเรียนรู้เอาเนาะอ่ะต่อมานะครับ ไอ จี Story ไอ จี Story สำคัญยังไง ไอ จี Story สำคัญมากนะครับ เพราะ ไอ จี จะเป็นสื่อส่วนหนึ่งที่จะทำให้พวกคุณหรือว่าเพื่อนๆเนี่ย สามารถนะครับสร้างได้จากคลิปสั้น แล้วคุณนะครับสามารถที่จะติดตะกร้า เอาลิงก์วางได้นะครับทั้งสามแพลตฟอร์มเลย วางได้ทั้งสามแพลตฟอร์มเลย นะครับ โดยที่ไม่ต้องกลัวว่าจะมีปัญหาอะไร เห็นไหมนี่คือคุณวางได้หมดเลยนะทั้งสามแพลตฟอร์ม การวางลิงก์นะครับ อันนี้ก็ไปดูบทที่แปดนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะสลับบทเอาเรื่องของ ไอ จี เนี่ยไปวางไว้ที่ตัวของ Facebook นะครับ จะได้เรียนรู้ก็พยายามจะสลับ เพราะว่าแพลตฟอร์มมันปรับนะครับ เพื่อนมันปรับไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่ปรับตามมันก็ยากอยู่ อ่ะต่อมานะครับ อีกอันนึงที่น่าสนใจคือ Linktree Linktree นะครับ เป็น list เมนูเป็น list ที่หลายๆคนบอกเอ้ย link Linktree คืออะไรนะครับ อ่ะอันนี้ก็คือ Linktree นะครับ Linktree เนี่ยเราสามารถที่จะเอาไว้นะครับหนึ่งใช้เหมือนกับ ไลน์ โอ เอ แต่อันเนี้ยมันเก็บฐานข้อมูลไม่ได้ เราสามารถที่จะให้ลูกค้าเนี่ยกระจายไปตามสิ่งต่างๆได้ เพราะฉะนั้นถ้าใครจะใช้นะครับ อันนี้ดียังไงเอาไว้วางตาม โปรไฟล์เราเลยครับ เอาลิงก์นี้ไปวางตามโปรไฟล์ ซึ่งในห้องเรียนผมทำสอนไว้ อันนี้ก็ไปเรียนรู้นะครับ เรากระจายคนเนี่ย บางคนบอกเอา Linktree มาวางเพื่อเพื่อทำอะไร ไม่วางลิงก์ ไลน์ โอ เอ เลยล่ะ วางลิงก์ ไลน์ โอ เอ ก็ได้ครับ แต่ถ้าคุณวาง Linktree บางทีเนี่ยคุณอาจจะแบบอยากกระจายไปที่ ไลน์ โอ เอ เลย หรืออาจแบบคุณมีร้านค้า คุณอยากกระจายไปที่ร้านค้าอย่างเงี้ย มันก็กระจายไปได้เลยไง เพราะฉะนั้นคุณก็สามารถทำได้ เพราะฉะนั้นอันนี้ Linktree นะครับ ก็ต้องเรียนรู้แล้วก็ต้องศึกษาเช่นกัน ซึ่งตัว Linktree เนี่ยผมทำไว้ในบทที่ สิบสี่ นะครับ บทที่ สิบสี่ ก็เป็นการวางลิงก์วางอะไรต่างๆ ส่วนเรื่องของการวางลิงก์เนี่ยในแต่ละแพลตฟอร์มที่ผมสอนเนี่ย จะมีสอนอยู่แล้วเรื่องของการวางลิงก์นะครับที่หน้าโปรไฟล์ ก็เป็นจริงๆไม่มีอะไรก็คัดลอกไปแล้วก็เอาไปวางแค่นั้นเอง ง่ายๆนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาให้ คืออันเนี้ย ตัว ไม่ว่าจะเป็นแอปเทรดนะครับ Twitter หรือ X เนี่ยหรือว่าตัว Level แปดเนี่ยเราสามารถแชร์โพสต์แชร์ลิงก์แชร์ตะกร้าติดตะกร้าเตต้านมันยังติดไปได้ แต่ว่ามันแชร์ลิงก์มันแชร์ลิงก์ตะกร้าได้ แชร์คลิปวิดีโอได้แชร์ข้อมูลได้ ส่วนใหญ่เนี่ยเวลาผมจะเลือกแชร์เนี่ยนะครับ ผมก็จะเลือกแชร์เอาเนี่ยแชร์บางทีผมทำคลิปลงช่อง YouTube ผมแชร์ลิงก์ไปที่พวกนี้ แชร์เลยแชร์วิดีโอไปออกไปเลยครับ ให้มันไปที่สื่อ แต่อันนี้มันแชร์ไม่ได้เนาะส่วนใหญ่ก็จะแชร์มาที่ สอง อันนี้ แล้วก็อันนี้ จริงๆมันจะมีอีกหลายๆอัน แต่ผมมองว่ามันเยอะไป เอาแค่นี้เพื่อนๆมีเครื่องมือครบหรือยังเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดเครื่องมือเนี่ยที่เพื่อนๆต้องมีเนี่ยมีกันแล้วหรือยังเออต้องถามก่อน ถ้าใครยังไม่มีต้องไปรีบสร้าง เพราะมันจะเหนื่อยสร้างในช่วงแรก หลังจากที่คุณสร้างเสร็จแล้วคุณอยากแชร์คุณอยากโพสต์นะ คุณทำได้หมดเลย นะครับ คุณอยากแชร์คุณอยากโพสต์คุณทำได้หมดเลย นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเครื่องมือ นะครับ ที่ทุกคนต้องรู้ และทำทำไมผมทำเป็นโครงสร้างแบบนี้เพื่อนๆก็จะเห็นว่า มันเป็นมันมันเป็นตัวแปรที่แต่ก่อนเนี่ยหลายๆคนอาจอาจจะมองว่า ตัว TikTok เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มที่ทำนายหน้านะครับ ดีที่สุดละ แต่ผมบอกเลยตอนนี้ TikTok มันกฎชุมชนเยอะเกณฑ์เยอะนะครับ แล้วคนเก่งๆเข้ามาเล่นเยอะ ไหนจะคุณจะเจอพวกไลฟ์ทิปไหนจะเจอพวกทำยิง ad โฆษณา ปีหน้าการยิง ad โฆษณาในพิติกจะมาแรง ใครไม่ยิง ad โฆษณาก็จะลำบาก เพราะฉะนั้นถ้าใครเป็นสายฟรีนี่ครับ สายฟรีครับ สายฟรีต้องบ้านส้ม สายฟรีไปบ้านส้มเลยครับเพื่อนๆไม่ต้องคิดอะไรเยอะ สายฟรีไปบ้านส้มเลย เพราะอะไรก็ทำได้เหมือนกันเนี่ยนะครับ แล้วก็เนี่ยเครื่องมือมันไปจับมือกันแล้วอ่ะคุณก็สร้างเครื่องมือไว้ตั้งแต่ตอนนี้ดิ บางคนบอกโอ๊ยเหนื่อยต้องไปนั่งเพิ่มเพื่อนในครบ แล้วเวลาตอนคุณทำพิติ๊กอะกว่าจะมีผู้ติดตามครบ หนึ่งพัน คุณต้องทำไง เหมือนกันครับ มันอยู่ที่คุณจะมองเห็นโอกาสหรือเปล่า ถ้าคุณมองไม่เห็นโอกาส มันก็คือมองไม่เห็นโอกาสอยู่นั่นแหละ เนาะก็ลองดูแล้วกันนะครับ ผมมีไลฟ์สดทุกวันนะครับ ตอนประมาณ สิบโมงครึ่งนะครับ ที่ช่อง TikTok นะครับ เพื่อนๆ ใครสนใจก็เข้ามาได้นะครับ ช่อง TikTok ก็นายตุ๊ก Infinity แปดแปด เนาะนายตุ๊ก Infinity แปดแปด ช่อง YouTube ก็นายตุ๊ก Infinity แปดแปด ก็ใครอยากเรียนรู้เพิ่มเติมก็เข้าไปที่ช่องนายตุ๊ก Infinity แปดแปด ได้ เข้าไปแล้วฝากกดติดตาม ฝากไลค์ฝากแชร์ให้ด้วย เนาะก็จะสอนเรื่องของการหาเงินกับการเป็นนายหน้าออนไลน์ควบคู่กันไป หรือใครสนใจคอร์สเรียนก็นี่เลยครับ ไลน์ โอ เอ อยู่ตรงนี้ หรือทักลิงก์นะครับที่อยู่หน้าโปรไฟล์หรือลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอได้เลย ส่วนใครอยากเรียนรู้ แล้วแบบไม่อยากไปหาข้อมูลเยอะ ผมมีคอร์สเรียนนะครับ ที่เพื่อนๆสามารถเข้ามาเรียนรู้ได้ ก็คลิกเข้าไปดูที่ช่องนายตุ๊ก Infinity อ่าไม่ใช่ช่องนายตุ๊ก ช่องนายตุ๊ก .com นะครับ คอร์สเรียนตลอดชีพ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เนาะ ใครสนใจก็ตามที่บอกครับ ลิงก์อยู่ตามที่ต่างๆเลย แพลตฟอร์ม ในหน้าโปรไฟล์ หรือว่าอยู่ใต้คลิปวิดีโอนะครับ หรือตัว ไลน์ โอ เอ นะครับ ได้เลยอ่ะใครมีความคิดเห็นยังไง คอมเมนต์กันไว้ได้นะครับ อันนี้ผมแค่อยากเอามาบอกให้ฟังว่า คุณจะต้องเริ่มวางแผนแล้วก็สร้างเครื่องมือในการทำนายหน้าแล้ว ส่วนบ้านบ้านนี้ผมไม่ค่อยได้พูดเพราะว่ามันยังไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจ อ่ะโอเค แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ ฝากกดติดตาม ฝากไลค์ ฝากแชร์นะครับ